ว้าว อืม
ออกลอกสีเดียวกันเลย กับขี้ทรายมื้อนี้มันเดึกแล้ว ป้ามื้อนี้ได้หลายแฮะ สบายดีมื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วในช่องนกมิว Channel มื้อนี้มิวกับสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินคือเก่าอยู่แคมป์ของคือเก่าแหละแต่ว่าเปลี่ยนพี่น้อง ไปหาก้านเขียดมื้อนี้ตอนนี้ก็ใกล้สิได้เวลาแล้วเฮากำลังสิย่างไป ปะบัดนี้ เพื่อเฮาย่างลงไปก็ค่ำพอดี จักจั่นก็ฮ้องแล้วพี่น้องยามสีค่ำๆแลงๆ พอทางลงแล้วไปะ น้ามิวมาว่าสิมาหรือบ่มาเนาะมื้อนี้เนาะ ตอนนี้ก็ท่านางท่าให้มันค่ำพี่น้อง เพราะว่าต้องค่ำสนิทเขียดจังออกนางท่าก่อนเสียงจักจั่นก็หลายขนาด ก็ขอบใจทาง เอฟ ซี ไทยเด้อที่คอมเมนต์มาก็รู้สึกว่าดีใจหลายขอบใจหลายๆเด้อ ฟ้าอากาศมื้อแห้งร้อนเขียดแห้งสิออกพี่น้อง ได้จักล่องและได้บ่ปลาหาไอ้กุ้ย ล่องแรกอีกแล้ว ไม่ไผกะไหลแต่ยามค่ำเนาะ ย่อเบิ่งก่อน ย่อท่ามันค่ำ นี่แหละแคมป์ของพี่น้องบ่อึดมองหาอยู่หากิน อยากกินแรงง่ายก็จัดลงมาก็พอได้กินเนาะแม่อำ
อืม
จักหน่อยนี่ยามจิหล่อนี่หล่อคุดจิหล่อตามแคมป์ของนี่โห
ถ้าฝนตกมันก็มีนะปวดจิตหรอก
โอ้ยบอนมากคือคือบ่เข้าเออ
มันเต้นดองแดงดองแดง
บอนอยู่เลยเมื่อกี้
อย่าให้มันเต้นดองแดงดองแดงเด้ให้ที่ชายเขา
เอากระบอนอีหลีนี่แหละอะ ไปก่อนบัดนี้ ข้ามมา เออนะมื้อนี้เราเปลี่ยนทิศทางหากินกันจะไปกวดกุ้งคือเก่าส่วนเฮาสิก้านเขียดเด้อมื้อนี้เด้อ ไป
นี่นั่ง ตัวน้อยๆเขาว่าขู่ปุแท้ว่า
โอ้โห
โอ้โหโห
จับมันจับมัน เขียดอยู่เทิงถูกบ่
ระวังจับถือข้างขากไปเหอะข้างขากก็มี
มีแล้วค่ะ สิได้ไปสิได้เบิดแล้ว ป้าเมื่อกี้นี่แตกแซวแซวอยู่
แล้วมันคือซี่จอยๆเฮ้ยมันก็แม่นเขียดกินได้ว่าเฮ้ยมันลูกข้างขากเฮ้ย
โอ้ลูกข้างๆมันก็มีนะ มันเขียดน้อยนี่นี่ เป็นเขตอยู่ โตใหญ่นี่
คันเขียดมักนาวต้องมาอยู่ในทรายให้มันโตใหญ่ค่ะ
เพิ่นก็แห่เพราะเพิ่นได้อันนี้ก็ดี ว้าแมงไม้เฮ้ยตาก็สิบ่บอด มันเกือกขี้ทรายน่าจะแดง
แม่น สีมันเป็นอันเดียวกันกับขี้ทรายมันต้องได้เยืองแบบ
เออ
จี้ทรายมันจังเห็นมัน นี่
ไม่จะจะรู้ว่าเราไหลโมงไหลสาวน่ะ
อุ้ย
ห้าสิบพันมาเลย
เขียดนี่โลละแสนเขียดลวก
นี่นี่นะโลห้าสิบพัน
โลละแสนแถวบ้านเฮาเขาซื้อ
ตลาด โอ้โลละเตียนนะตัวอะไรมองไปวะเนี่ย
มันขึ้นโพด
โอ้จีเล็กคือ
โอ้
ฝนตกไม่เด้อหลายเห็น
มันขึ้นมาไข่บ่
เห็นน้อย
นี่พี่น้องกระปูไข่เต็มท้อง
สองโต๊ะพุ่นเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่
โลกหนึ่งเบิดจ้าตู้
น้ำขึ้นหรือน้ำลง
น้ำขึ้นแล้วนี่นะ
ได้อ๋อตัวใหญ่ใหญ่
นี่นี่นี่ฮะ
อู้ <laughs> มือกระดำดำเนาะ
ไม่ตก
พี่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 อีกตัวหนึง
ตามว่าซิ ยังใครลงหน่อยอยู่เนาะ
โอ้มันหลักลี่อยู่นี่ ปอตัว นี่
เขียดน้อยพี่น้อง
ว้าว อืม
ออกลอกสีเดียวกันเลย กับขี้ทราย
ว้าว ว้าว ว้าว
โอ้โอ้ เต็มกระปุกแล้ว อ๋อ
เด้อค่ะเด้อ
อุ้ย
พออีกแล้วหนึ่งตัว สีเดียวกับฝุ่นเลย
โอ้โหเครื่องกระตุกแล้วจ้า อุ้ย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  ตัวนี้เพิ่นก็จะเลื่อมๆเนี่ยเพราะว่าเพิ่นลงอาบน้ำมา
ว้าย จีซ้อนก็มีได้นี่ค่ะ
แดงอยู่บ้านฮะมันออกตามอันนั้นละบ่เฮ้ยยังได้ก้านอยู่พันนาอยู่คือเก่าอ่ะ
นอนเพื่อไฟเพื่อนมันบริเพศศาสตร์นะหมด
เงียบไผเงียบมันแล้วบ่
มายามฮ้อนก็ยังบ่ได้อันนั้น
พูดไปเอาสอดไหล มาพ้อกันอีกแล้วจ้าทีมงานเก่าทีมงานเดิม <laughs> แต่ว่าเห็นเพิ่นก็มาเก็บกุ้งซอยกัน
มันมา
วันนี้พี่น้องไปออกแยงใหม่มาเรียบร้อย ยิบก็คือทั้งเออลิงเออนางเป็นคนใส่รู้แล้วก็ใส่คาน
ยืนนั่นแหละยืนนั่นแหละ
เดี๋ยวสิไปเข้าห้อง
เอายับขึ้นเด้ง
โอ้โหเต้นเต้นเต้น ว้าว
ดี
อ่า
ว้าวหมานหมานหมาน
น้อยกระสมน้อยเลยเก็บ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 
เออบ่มีหอยแครงเด้อมีแต่หอยแดง โอ้ยเหลือถึกโต
เอา
นั่นเอง
นะจ๊ะ
เดี๋ยวทุกตู
ปิดนะโคมเฮา
ปิดแล้วนะ
แมงไม้เข้าหน้าเข้าตาย
ไล่คุบ ไล่คุบปลากับบ่ได้
พี่ช่างพี่
เลาะก้านเขียดไปน้ำเก็บกุ้งกับเออนางกับเออลิงไปน้ำบาน
อ้าวป่าออกแล้วเต้นออกไปแล้ว
ใช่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 
ตายตาย
ไล่ปลาอยู่นี่บ่ทัน
อุ้ยอุ้ยยังอยู่ยังอยู่ปลา
นะ นักขี้ตมกับปลานี่
อ่าบัดนี้เพิ่นเอากองขี้ตุ่มมาบัดนี้
ปลา
เดี๋ยวเด้อ
โตใหญ่ๆ
กุ้งดำก็มีเด้อ
ไปเอาปะกุ้งดำมา
เอา
เอาเบิด
เกล็บ
ปูเยอะแยะเยอะแยะ
โอ้
ปลา จะอดแต่มันตัวใหญ่
อ่ะสำหรับมื้อนี้กะเขียดก็ได้สองกระปุกสามกระปุกเนาะส่วนกุ้งก็เต็มของมื้ออื่นสิเฮ็ดสู่พี่น้องกินเด้อ ไปบัดนี้แดงค่ะมื้อ
เมื่อเมื่อ
เฮาสิปันพูดกันแล้วก็เมื่อเหตุไผเหตุมันมื้ออื่นซะเพราะว่ามื้อนี้มันดึกแล้ว ป้ามื้อนี้ได้หลายแฮงอะลิง อะนะ ปาโทโท เอามาบัดนี้มาตักบัดนี้
ปลาปู
อ้าก็
อ่อนเด้อ
ทอดได้ไหมเฮ้ยปูหน่อยเฮ้ย
ทอดก็มื้ออื่นพู้นแหละ
มาเลยก่อน
มื้อนี้มันค่ำเลย
เออได้หลายเนาะ
ยายโนให้เราอัน เอาปลาโรสซะนี่น้ำไทย เอาเลยกระปูก็ดิ เออ หลังจากที่เราได้เขียดได้กุ้ง คืนนี้ แล้วเราก็สิมาเฮ็ดกินพี่น้องพอดีเฮ็ดท่าอีแม่อีแม่กันกำลังสิมาฮอดเมื่อคืนปั่นกันแล้วได้นี่ ก็ยังได้บักหลายๆ ไปไปนี่ไปเสียขี้เขียดซะก่อนพี่น้อง นี่จ้าหลังจากลวกแล้วก็เขียดที่ได้กับ เต็มถ้วยใหญ่ๆอีกบัดนี้บ่อึดแต่ของอยู่ของกินนะแคมของมื้อนี้เฮ็ดสามเมนูไปเลย ตำหมักหุ่งคั่วกุ้งอ้อมเขียดจ้า อ้อมเขียดนี่ขาดบ่ได้ก็คือใบอีเลิศเนาะแม่เนาะ
ถูกคือภาษา
ใส่ใบอีเลิศแล้วบ่เอาค่อยมาบัดนี้ฮอดขั้นตอนข้างหม้อเลยเด้อจ้า ไปเก็บใบขี้หูดมาใส่ก่อน นี่ใบขี้หูดเอาข้างครัวเลย หม้อเดือดแล้วบัดนี้ ตำข้าวเบื่อก่อน ใส่แต่ใบขี้หูด นี่จ้าเขียดกันนี่เฮาสิเฮ็ดส่ำพอกินเนาะบ่ได้เฮ็ดเบิดเอาไปกินหลายเทื่อ ทรงสิเผ็ดว่ะ น้ำล้างโคก เฮาสิเฮ็ดอ้อมเขียดก่อน อ้อมเขียดแล้วก็ คั่วกุ้งคั่วกุ้งแล้วจากตำบักหุ่งนำหลังเขียดลงแล้วจ้า ขะล่นขะล่นจักหน่อย อื้อหือเอาสีสัน หมกหุ่งก็หน่วยน้อยๆดอกพี่น้อง ตำส่ำพอกินอิ่ม บ่ตำหลายเสียดายของ ยังที่เด็ดเพิ่นเด้อนี่อ้อมเขียดนี่ ก็คือนี่จ้า ใบอีเลิศหรือว่าใบนางเลิศจ้าแล้วก็ ผักคาดผักคาดอยู่ในกลางนาเฮาหั้นนะ ป้าจ้ะ รู้สึกว่าผักสิหลายละ นี่ นี่จ้า โอ้ ใครบ่ได้กินนี่คือเสียใจขนาดเลย อ้อมเขียดของมิวนี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินนำกัน แซ่บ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  นี่จ้าพี่น้องอ้อมเขียดแล้วแล้วเด้อจ้าเป็นตากินก็เป็นตากินแท้ๆนี่เราจะวางไว้นี่ ต่อด้วยขั่วกุ้งสะก่อนเมนูสุดท้ายก็คือตำบักหุ่งจ้า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ่ะพ่อบัดนี้ ใส่หลายเขาจะกินบ่เบิด ป้านี่ก็หลายแห้งแล้วอันนี้ไว้กินมื้อใหม่นี่ เส้นเก้า ไปเก็บผักขี้โหดค่ะ ค่ะเตาไฟมาใส่กัน กุ้งยังเป็นโตอยู่ส่วนปลามันอยากหมุนเฮาคนเด้ นางข้างคืนนางจะเป็นแบบนี้ได้ปลาน้อยนะ มาพี่น้องวันนี้เขามาตำแจ่วอัน ตำบักหุ่งค่ะ โอ้ พริกกระเด็นจ้า ใส่กระเทียมก่อน ตักออก ว้าว ว้าว อันขาวๆนี่บ่แม่นหยังเด้อจ้าเนื้อปลา โอ้ย อืมแซ่บแล้วจ้า มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินกับอีแม่สองคนมื้อนี้ นี่ อืม
แซ่บเนาะ
อืม
แซ่บเขียด
อ่อมเครียดนะ อืม
แต่โดนแล้วบ่ได้กินอ่อมเขียดนี่เลย
อืม โอ้แกงฮ้อนตำเผ็ดกินอยู่ในโฮมพี่น้อง ภาพอาจสิบ่ชัดเจนปานใดอากาศร้อน
การกับไปนั่ง
อืม
เอามาแต่ใส่
กวดน้ำของเฮาเฮ็ดแหง
ได้เนาะ
ปั่นกันเมื่อคืนนี้ได้พูละถ้วยละถ้วย
เออนางบ่
อืมแล้วนางเออลิงคุยตำบักหุ่งก่อน หลายอันกินกระดอกมื้อนี้สามอย่างนี่พี่น้อง ปิ้งไก่หน้าโป่งลำวงสารวันพะนะเหล่าข่าวเมืองคง อีแม่ซื้อมาเพิ่นหากันมาแต่ไปเที่ยวพี่น้อง มาก็พอดีเลยลูกสาวเฮ็ดกินค่ะ มาแต่เที่ยวปากเซใต้ ปากเซใต้จับปาซัก โอ้ยเพิ่นล่องใต้ขนาดพี่น้องช่วงนี้ อือหือเอาแม่สดแล้วแม่แม่ออมเขียดนะอืมตำบักหุ่งพี่น้อง ผู้ใดเคยไปกินแล้วบอกปิ้งไก่นะโป่งเนี่ยมิวก็หากะครั้งแรกเด้อนี่เด้ออีแม่เพิ่นไปเที่ยวจากปาสักมา พี่น้องบ่ว่ามาแต่ไทยหรือว่าต่างประเทศ มาเที่ยวเมืองลาวนี่นะ
เป็นปิ้งไก่นะ
เริ่มตั้งแต่ปิ้งไก่เซโนไปนะปิ้งไก่เซโนแล้วก็ปิ้งไก่นาโป่งซึ่งว่าขึ้นชื่อลือซ่าแฮงของประเทศลาวเฮาว่าซ่านปิ้งไก่นาโป่งเหล่าขาวเมืองคงลำวงสารวัน <laughs> พี่น้องสำหรับอาหารมื้อนี้ก็เฮาหาตอนแรกมาเฮ็ดกินตอนเช้าก็แซ่บทุกอย่างทั้งอ่อมเขียดแล้วก็ขั่วกุ้งพี่น้องตำบักหุ่งพร้อมคือเข้ากันอล่ำอเหลือก็สิขอฝากคลิปไว้เท่านี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้เท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนกมิว Channel หน่อยเด้อพี่น้องบ๊ายบาย